สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับผม ตามกันต่อคลิปที่สองเนาะครับ กะวิวเดิมครับ แค่หันกล้องมาอีกทางหนึ่งเป็น อ่า สาน้ำเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สาหน้าทึ่งที่มาสูบเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์นี่แหละครับ นี่แหละครับ เอาคลิปนี้ครับอูนำชัยก็ได้ชุดฟันธงสามตัวบน พ่อศรีสะเกษงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบแปด มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นฟันให้สามตัวบนสองคู่เท่านั้นครับท่านผู้ชม ก็น่าลองเบิ่งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเลขอะบ่ได้หลายตัวปานนั้นครับก็มีแค่สองตัวเท่านั้นอยู่ที่ เอฟ ซี จะตัดเลนครับผม เอาลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภครับงวดนี้ ก็พิจารณาเบิ่งนำกันครับ สามตัวบนกำลังมาแรงครับงวดว่างหันเลขหลวงพีกับอ่าพอลึกลับ เขาสามตัวแตกเลยครับท่านผู้ชม แต่ก็ เซียนแต่ละท่านเนาะครับ ส่วนมากให้สามตัวบนคือกัน สิไปเข้าประมาณสองตัวผิดแต้มเดียวสิเป็นแปดกับบ่เป็นประมาณนี้ครับ แปดห้าสองนี่ก็คือเขาสามตัวหลายเซียนอยู่ครับส่วนมากจะเข้าแต่สองห้าห้าสองประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวที่สามก็สิบ่ถูกไปเลยนี่แหละครับเอาลองเบิ่งนำกันครับในงวดนี้ วันที่สิบหกนี่พ่อศรีสะเกษก็ รับประกันที่กันแหละครับลองเบิ่ง ถ้าบ่เข้าสามตัวก็สิเข้าสองตัวก็ยังดีครับสำหรับพ่อศรีสะเกษ นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ ก่อนอื่นอูนำชัยก็ต้องขอบคุณ พ่อศรีสะเกษครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้ โชคโชคมันมานนำกันเด้อครับงวดนี้ ลองเบิ่งครับอ่ะ บ่เสียหายครับมักกะจัดขัดกะผ่านยังบ่มั่นใจเพิ่งเขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ กะเบาๆหรือว่าซ่อมเบิ่งก็ได้ครับว่างวดนี้ เอาซ่อมเบิ่งก็ได้ถึงถือกะจังตามงวดต่อไป ถ้า ยังหลุดก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ครับเขามาให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้อูนำชัยก็ยังดีครับผม ส่วนออมนำโชคบ่ได้มานำหนทางมาก็บ่ค่อยดี อูนำชัยก็เลยหาเลขลาวแนวทางตัวเลขที่อ่าแม่นๆหรือว่า พอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้ ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ เบิ่งเลขลาวออนำโชคอีกเทื่อนึงอูนำชัยก็ให้ออนำโชคอัดเลขลาวอยู่เฮียนครับ กำลังตามพ่อใหญ่พร้อมแล้วครับออนำโชคก็ได้มื้อนี้ อูนำชัยก็เลยออกมาเฮ็ดคนละหน้าที่แล้วครับออนำโชคเลขลาวอูนำชัยเลขไทยนี่แหละครับ อัดคนละหม่อง ออมนำโชคบอกว่าสิ ลงไปอัดอยู่วัดเป็นแนวทางตัวเลขลาวเนาะครับ นี่แหละครับเอาก็ยังดีเนาะครับ ออนำโชคลาวอูนำชัยไทยนี่แหละครับซอยกันทำมาหากิน จักหน่อยอ่าลูกก็สิออกแล้วเนาะครับก็สิได้ตั้งใจหาเงินไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องเขามา ให้กำลังแรงใจพร้อมเนาะครับนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอให้โชคๆมั่นๆนำกันเด้อครับงวดนี้นี่แหละครับ เอามีเขามีลุ้นเนาะครับแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ อูนำชัยบ่ผิดพลาดหม่องใดกะ ขออภัยทุกท่านครับ นี่แหละครับก็พัฒนา ไปเรื่อยครับบ่มีผู้ใดเก่งกว่าไผดอกครับมีแต่แต่การ ขยัน แล้วก็ ทำบ่อยๆให้สิ้นนี่แหละครับคือกำลังแรงใจให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่าน เอาตามกันต่อครับพ่อศรีสะเกษสามตัวบน นี่แหละครับสิบหกสิงหาคมหกสิบแปดนี้ต้องมีให้เห็น บ่สามตัวกับสองตัวแล้วครับท่านผู้ชมงวดนี้พ่อศรีสะเกษเพิ่น ฝากมาเบานะครับขอให้โชคดีทุกท่านเด้อเพิ่นบอกครับ เอาหูน้ำชัยกะสิรีบลงให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆแล้วครับบัดนี้ พ่อศรีสะเกษครับ มาแล้วมาเบิ่งตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขครับ นี่ครับ พ่อศรีสะเกษสิบหกสิงหาคมหกสิบแปด สามตัวบนสองสองเจ็ด สามสองเจ็ดนี่แหละครับท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับสองสองเจ็ดนี่ก็เคยออกไปแล้วครับ ตั้งแต่สงกรานต์พุ่นนะครับ เอฟ ซี ทางช่องน่าจะจำได้อยู่เนาะครับ ช่วง สงกรานต์เลขออกสองสองเจ็ดอูน้ำชัยก็บ่ได้ไปตาม ตอนนั้นก็ท่านได้ไปแต่งกับบ่อน้ำโชคเนาะครับก็ไปอ่ามันกันไว้ซะก่อนเพิ่น เลยบอกว่ามารอพระนำบ่อยู่วัดบ้านหนองทม ที่อูน้ำชัยจะพา เอฟ ซี ทางช่องไปไทยนี่แหละครับ เพิ่น มารอพระเพิ่นจะให้เลขหางประทัดสุปี ปีนี้เพิ่นก็เลยให้หางประทัดสองสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดไปจังซี่มาครับท่านผู้ชม คนอยู่หันกะโอ้สุดยอดเลยครับถืกทุกคนครับผมบ่ถืกแต่เสาหัว มีแต่อ่า ทางพ่อพ่อแม่ออมน้ำโชคเนาะครับเพิ่นบอกว่าเสียดายอูน้ำชัยคือบ่มาเนาะตอนนั้นมันก็ค่ำเนาะครับเพิ่นรอพระไปบวชชีพราหมณ์พร้อม อูน้ำชัยก็ อยู่ทางบ้านนี่แหละครับเพราะว่า มีพี่น้องมาเต็มคือกันครับหามือแต่งให้กันก็เลยบ่ได้ไป ขาดดวงเนาะครับ บัดปีนี้ครับขามีอีกก็สิบ่เว้นคือกันล่ะครับผมไปคือกันครับไปถ่าย เอาเลขครับผม ถึงเสียงดังแน่เฮาก็เอาคลิปมาพากย์เว้า ยังดีที่ยังได้ตัวเลขเพิ่นประมาณนี้ครับ เลขก็สิได้ยามมื้อคืนครับผม นี่แหละครับเอา เบิ่งทางพ่อศรีสะเกษนี่แหละครับสิบหกสิงหาคมหกสิบแปด สามตัวบนนะครับมักกะจัดคัดกะผ่านแคปหน้าจอนำกันได้เลยครับสองสองเจ็ดกับสามสองเจ็ดครับ นี่แหละครับเพื่อได้โชคได้ลาภนะครับท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับบ่เสียหายครับท่านผู้ชม เอา ลองดูครับผมงวดนี้มาด่วนๆ เดี๋ยวคลิปสามผมกะสิรีบลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับ แต่ก่อนอื่นจะไปหาโทรหาเซียนแล้วก็ตามแต่ละสำนักมาแบ่งให้ทุกท่านครับ นี่แหละครับ หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ หรือว่าคลิปสามจะไปสรุปแนวทางตัวเลขสอสนามบินน้ำดีเนาะครับท่านผู้ชม สอสนามบินน้ำที่เพิ่น ให้มาแบบเยอะๆ หรือว่าจะให้สรุปเลขวิ่งเม็ดเดียวประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปรวบรวมแนวทางตัวเลขที่เพิ่นให้มาก่อนเด้อครับ ว่าจะควรสรุปแนวทางตัวใดดี แต่ผมก็อยากสรุปทุก ตัวแหละครับ เป็นคลิปเดียวไปเลยประมาณนี้เนาะครับ สรุปเลขวิ่งเม็ดเดียวแล้วก็พร้อมซอสนามบินน้ำไปจังซี่เนาะครับเอาถ้ามักแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผมจะได้รวบรวมเลขวิ่งเม็ดเดียวแล้วก็ซอสนามบินน้ำสรุปพร้อมกันในคลิปที่สามเดี๋ยวคลิปสี่มีเซียนท่านใดอยากให้โค้งสุดท้ายผมกะสีลงให้ครับ นี่แหละครับ เอากะเหมือนเดิมนี่แหละครับท่านผู้ชมถ่ายคลิปนี้นะครับกะบ่มีหยังหลายกะฝาก ติดตามแนวทางตัวเลขอูน้ำชัยกับอน้ำโชคให้ในเด้อครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขกะบ่แน่ครับ มีเขามีหลุดครับผม ลองเบิ่งครับงวดนี้ เอาฝากติดตามโทรมาได้เบอร์นี้ครับอ่าอูนำชัยครับผมหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มากก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ ที่อ่ามีสะพานบุญหรือว่า เอ็ม เอ เอฟ ซี พอ เอฟ ซี อยากเป็นสะพานบุญเนาะครับ โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับ นี่แหละครับ เอาแนวทางกะมีซ้ำนี้ครับ ขอบคุณพ่อศรีสะเกษครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ กะขอให้ทุกท่านสุขๆมันๆนำกันเด้อครับงวดนี้ รอเบิ่งครับสามตัวจะแตกหรือไม่อยู่ที่ดวง เอฟ ซี ทางช่องครับนี่แหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สุขๆมันๆครับผมอยู่ดีไม่แห้งทุกท่าน สวัสดีครับ